สวัสดีครับ ผมนายสหรัฐวงศ์วันธนี รหัส 5310063275 นะครับ วันนี้จะมาทำชิ้นงาน SolidWorks นะครับ ชื่อว่าเฟรมจักรยานนะครับ งานนี้ก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะฮะ ก็ค่อยๆทำมาแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่สเก็ตก่อนเลยครับ เลือก front plane นะครับ แล้วก็พยายามสเก็ตนะครับ เราก็จะสเก็ตอย่างไรให้ดูก่อนนะครับ ก็สเก็ตตามขนาดที่อาจารย์บอกนะครับ นะครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับนะครับ เพื่อสเก็ตภาพเสร็จนะครับ เราก็จะได้รูปแบบอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะฮะเราก็ exit sketch นะครับ แล้วเราก็จะมาสเก็ต 3D sketch กันต่อนะครับ โดย 3D sketch นะเราจะสเก็ต center line นะครับ ให้ได้รูปอย่างนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้สเก็ต 3D เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาสร้าง plane กันนะฮะก็ออกจากสเก็ตก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่นี่นะครับ ที่ plane ฮะก็จะ sketch plane อันนี้นะครับ ออกมา นี่ก็ชื่อว่า plane 1นะครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะสเก็ตมัน นี่นะครับปึ๊บอย่างนี้ ที่วงกลมนะครับ ก็กำหนดรัศมีให้ตามหนังสือเลยนะฮะ ตรงนี้ก็57โอเคนะครับ จากนั้นก็สร้าง center line นะครับ จากนั้นก็ลากไอ้นี่นะฮะมาชนกับไอ้นี่ แล้วก็ลาก ต่อมาอีกนิดนึงนะฮะ ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลากมาชนกับไอ้นี่ ลาก ต่อมาอีกนิดนึงนะฮะกับระยะทางที่เท่ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทิมมัน โอเคนะครับ เราก็จะ ได้นะครับ เพนหนึ่งนะครับก็เป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาสร้างเพนอีกเพนหนึ่ง ก็เป็นเพนสองนะครับ ก็กดสเก็ตนะครับเพนสองนะครับ ก่อนอื่นก็สเก็ตตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ปึ๊บ center line นะฮะ ตอนลายต่อพอนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ อย่าเพิ่งค้างครับอย่าเพิ่งค้างครับ นะฮะตอนนี้ก็กำหนดให้ฮะ ก็ ในหนังสือก็ไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับก็ให้เป็น20แล้วกันนะฮะ ผมชอบเลขนี้ ประมาณนี้แหละนะครับ นี้ก็เหมือนกันนะครับให้เป็น20จากนั้นนะครับเราก็จะสร้าง เส้นนี้ครับมา รู้สึกว่า center line จะสั้นไปนะครับก็ขอยืด center line หน่อย โอเคครับแล้วก็ sketch line นี้นะครับมาตัด แล้วก็มาชนนี่นะฮะโอเคแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับ exit sketch นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็น2อันอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะมาสร้างเพจอีกอันหนึ่งฮะซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะทำเป็นท่อแล้วฮะ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ก็อย่างนี้นะครับก็สร้างเพจขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็สเก็ตวงกลมนะฮะ รัศมีที่ให้ตอนนี้ก็เป็น13นะครับโจทย์กำหนดมา โอเคนะครับ จากนั้นฮะไปที่ sketch ที่ front plane ครับลากเส้นที่มันจะไอ้นั่นนะฮะที่มันจะ ต่อลงมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นเส้นที่ทำให้ sweep ได้นะครับก็คือ sweep แล้วก็มาเส้นนี้ แล้วก็ปรับความหนาซะหน่อยนะครับเป็น1มิลลิเมตรนะครับก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับนะครับเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับจนครบทั้งรูปนะครับ นะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะได้เป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ ก็มีพวก plane นะครับพวก sweep thin เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ต่อมานะครับเราก็จะมาสเก็ตนะฮะก็เลือกที่ front plane ครับแล้วก็เลือกสเก็ต แล้วก็สเก็ตตรงนี้นะครับเอานะครับเมื่อเราสเก็ตได้อย่างนี้นะครับเราก็จะ exit sketch ออกมานะฮะ จะเห็นว่ามันอยู่ตรงกลางฮะ ซึ่งเราก็ทำไม่ได้นะฮะก็ต้องสร้าง plane อีก plane หนึ่งนะฮะ โดยให้ plane นี้นะครับ เป็นฉากนี้ front plane ฮะแล้วก็ ตรงนี้นะฮะเป็น ตัวนี้โอเคนะครับ plane ก็จะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะฮะ จากนั้นนะครับเรากลับไปที่สเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครับแล้วก็ลากมันฮะกด Ctrl C ครับ Copy มันให้หมดนะฮะ แล้วก็มาวาง plane ของเรานะครับ Ctrl V ปึ๊บ ก็จะได้หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ โอเคนะฮะจากนั้นเราก็จะสั่ง extrude มันนะครับ ครับ สักครู่นะฮะ ได้อย่างนี้นะฮะ extrude ตรงนี้ก็เป็นนะครับ mid plane นะฮะ ให้ตรงนี้เป็น 5 นะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วครับ ต่อไปก็จะใช้คำสั่ง mirror นะฮะ คือ mirror ตรงนี้ก็เป็นอะไรเป็น front plane นะฮะ นะครับ ก็ติ๊กถูกอีกนะครับ ก็จะได้เหมือนกันสองด้านเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ครับงานของเราก็ จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มันสมบูรณ์อีกสักหน่อยแล้วกันนะ ใส่สีให้มันนะฮะ เพื่อความสวยงาม เอาโครงสีแดง ก็ให้มันแดงมาทุกส่วนเลยนะฮะ โอเคนะครับ นี่ครับงานของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จบการนำเสนอแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ